กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมผมเลวัดสุดนะครับคนดู วันนี้เราอยู่กับ WarZ เซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Infestation WarmZ นะครับผมเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแนวเกาะเหล็กเลยนะครับผมก็ของทุกอย่างก็จะเท่ากันหมดเลยนะเซิร์ฟนี้ เพราะว่าเซิร์ฟนี้จะเน้นขาย เซิร์ฟนี้ก็จะเน้นขาย skin ปืนมากกว่านะครับผม หลังจากที่ไอ้มินเขาปิดไปนานนะคนดูก็กลับมาเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครอยากได้ลิงก์กลุ่มนะคนดูใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อัปเดตข่าวสารสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถเปิดได้ต่อในตอนนี้นะครับผมสำหรับ ถ้าไม่มีในรายชื่อพวกนี้ก็คือยังเปิดไม่ได้นะคนดูต้องรอเดือนหน้านะครับผมเซิร์ฟแรกที่เปิดก็คือจะเป็น WarZ สยามนะครับผมก็ทำการกลับมาเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนับ นับวันที่เจ็ดนะคนดูที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับผมอ่า แล้วก็เซิร์ฟที่สองนะคนดู WarZ WarmZ นะครับผมก็คือเป็นเซิร์ฟที่ผมอัดคลิปในตอนนี้เลยนะครับผมที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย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 ตอนนี้เลยนะครับผม WarZ WarmZ นะที่เปิดให้เล่นนะครับผมแล้วก็ต่อมา WarZ ห้าจี นะคนดู ห้าจี ก็จะเป็นแนว เอ็ม เค นะครับผมเซิร์ฟนี้ก็จะปิดก่อนเพื่อนเลยนะครับผมปิดแบบปิดแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับผมอยู่ดีก็อยากปิดก็ปิดอ่ะเออเรื่องกูอะไรเงี้ย ต่อมาก็จะเป็น WarZ แซด วัน นะคนดู แซด วัน ก็น่าจะเป็นแนวลุกหมอบไหวปะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมผมผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ต่อไปก็จะเป็น WarZ เนี่ย WarZ เซิร์ฟอะไรเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับผมแต่ สองเค ผมรู้จักนะเขาดู WarZ สองเค ก็จะเป็นแนวที่พี่เนชอบมาเล่นนะเขาดูเป็นแนวแบบ คิดอะคิดแล้วเวลายิงของตกแล้วมันกระจายโอ้ยเซิร์ฟนั้นเท่ดีนะเฟี้ยวดีนะ WarZ WarmZ ก็น่าจะมีแบบนั้นบ้างนะครับผม <laughs> มา ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็ขอให้มินแอดโปรโมชั่นพันให้เลยนะครับ ว่า ว่าโปรโมชั่นพันเนี่ยของ WarZ WarmZ เนี่ย คนดูอยากรู้ไหมว่ามันสุ่มได้อะไร เดี๋ยวผมก็จะเปิดกล่องให้ดูทุกอย่างเลยนะครับผมว่าโปรโมชั่นพันเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับ มา ก็คือโปรโมชั่นพันนะคนดูสิ่งที่คนดูจะได้ก็จะ กล่องพร้อมยิงเลยนะคนดูอย่างสองร้อยอย่างละสองร้อยห้าสิบกล่องนะก็คือปืนปืน เอ เอ็น เก้าสี่ สองร้อยห้าสิบกล่อง ฟาร์มาสสองร้อยห้าสิบ แอล เอส เก้าสิบ สองร้อยห้าสิบกล่องแล้วก็ คิว บี แซด สองร้อยห้าสิบกล่องนะครับผมแล้วก็ของพวกนี้เลยนะครับผมเป็นของโปรโมชั่นนะ กล่องเนี้ยจะได้สองร้อยห้าสิบกล่องนะครับดู กล่องนี้จะได้สองร้อยห้าสิบกล่องนะครับผมแล้วก็เปิดกล่องเนี้ย แล้วก็มาสุ่มไอ้สามกล่องนี้อีกทีนะอ่าเนี่ยเปิดกล่องเนี้ย
สกรีนสไน เขียวหาแรกอื่นๆอ่ะมี
กล่องแรกเนี่ยคนดูกล่องแรกสีแดงก็จะเป็น drop แต่ snipe ล้วนๆเลยนะคนดูส่วนสีเหลืองอะ สีเหลือง drop อะไรไม่รู้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วก็ไอ้กล่องสุ่มสีฟ้าก็น่าจะเป็นกล่องกลางสุดเลยนะ กล่องสุ่มสีฟ้า
สกรีน เอสวี ดี กับสกรีน
อุ้ยดีสุดก็จะเป็น snipe เลยเว้ยกลางสุดก็จะเป็นแม็กยาอ่าแล้วกล่องสีเหลืองอะ
ที่อยากได้บ้างอ่ะสีเขียวอ่ะ ได้สนใจปะ
กล่องสีเหลืองดีสุดก็จะเป็น snipe เหมือนกันนะครับผมกลางสุดก็จะเป็นยาอ๋อแต่ไม่มีแม็กนะครับผม
หรอหรอ ได้อะไรบ้างอ่ะสกรีนเขียวอ่ะ
ฮะ
ได้อะไรได้บ้างวะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบินต่อหน้ามาเลยผมขอยศแอดมินมาด้วยบอกเลย
เธอสนใจปะ
อ้าว กูบินต่อหน้าแล้วกูหลุดเลยเชี่ยหน้าแตกเลย มาครับมาดูมาต่อกันเลยนะครับผมไม่น่าแบบโอ้โหไม่น่าแบบบิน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 ต่อหน้ามันเลยหลุดเลยไม่ได้แอคเลยทีนี้เข้ามาทีพวกมันก็หายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ มาเดี๋ยวผมจะสุ่มกล่องธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้ วี หนึ่งก็จะสุ่มไม่ไม่เยอะนะ วี หนึ่งก็จะสุ่มไม่เยอะนะครับผมสุ่มแค่นิดเดียวก็พอแล้วดีสุดก็จะเป็น snipe นะเออกลางสุดก็จะเป็นแม็กยาเออเนี่ยเดี๋ยวมันมีแม็กยาด้วยเออแม็กยาแม็กยาแม็กยาออกนะครับผม ก็คือเอาไว้เล่นกับพวก snipe นะแม็กแม็กแม็ก snipe มันมีขายในร้านค้าเปล่าวะ มันก็มีนี่หว่าเออเนาะ ก็มีนะครับผมแล้วก็เปิดได้อีกนะครับ แต่ก็ยังมีกล่องพร้อมยิงอีกนะในโปรโมชั่น เติมเติมก็ได้กล่องพร้อมยิงอย่างอย่างละสองร้อยห้าสิบแล้วก็มาเปิดกล่องหาอีกนะครับผมแต่คนดูก็ยังไม่อยากดูไม่อยากดูกล่องสีฟ้าละเออผมเก็บเลย ต่อมากล่องสีเหลืองนะครับผม อ่ากากสุดก็จะเป็น C Max ร้อยชิ้นนะคนดู ดี เอ็กซ์ ร้อยอันแล้วก็ Bandage ร้อยอันนะ ขอ snipe หน่อยได้ป่าวะ snipe ไม่ออกเลยหรอ snipe ไม่ออกเลยหรอกล่องสีเหลืองอ่ะโอ้โหขอ snipe ก็บอกหนึ่งไป โอ้โห snipe ไม่ออกเลย เป็นไปได้ยังไง นี่นะครับผมก็ แอล เอส ยังออกอยู่นะ แอล เอส ก็คือจะได้จากการเติมโปรโมชั่นเลยนะ แบบ ไม่ต้องมานั่งสุ่มหา แบบผมนะคนดูถ้าใครอยากได้อยากได้แบบพวกกล่อง แอล เอส อะไรพวกนี้นะ มาต่อมาก็จะเป็นกล่องสุ่ม snipe นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะ drop แต่ snipe ล้วนๆเลยนะคนดูจะไม่มีเกลือนะ มาก็บอกแรกก็จะเป็น วี เอส เอส นะครับผมนี่ซึ่งผมมี skin วี เอส ยู สี่ อันนะครับผมมาเดี๋ยวลองใส่อันนี้ให้ดูก่อนโอ้ยผมไม่ได้ปรับภาพสูงว่ะดิ ไม่งั้นคนดูได้เห็นภาพสวยๆแล้วต่อมา เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู นี่หลายบาทนะคนดูหลายบาทอยู่นะ บอกเลยว่า เอ ดับเบิลยู นี่โอ้ยผมมี skin ด้วยผมมี skin ด้วย เอ ดับเบิลยู แต่ผมไม่ได้ปรับภาพภาพแบบสูงว่ะคนดู มาครับผมเดี๋ยวเปิดต่อปุ๊บ เอ ดับเบิลยู อีกระบอกหนึ่งแล้วก็อะไร อาร์ เก้าสาม เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เอ ดับเบิลยู อีกแล้วก็ อาร์ เก้าสาม ดีสุดก็จะเป็น วี เอส เอส ปะถ้าถ้าพวก snipe ใช่ปะ ผมได้ วี เอส มาไหมเนี่ย อ๋อผมไม่ได้ วี เอส เอส มาเลยโอ้โหแต่ก็ได้ เอ ดับเบิลยู มาสั่งกระบอกนะแล้วก็เอ้ยได้ วี เอส เอส มากระบอกหนึ่งนี่ว่ากระบอกแรกเลยนี่ใช่ไหม เออก็ก็ยังดีอยู่ ต่อมาก็เป็น เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู อะ แต่ทุกปืนมันก็ยิงหัวเม็ดเดียวตายกันหมดแหละเออ ถึง มาอันนี้จะเป็น skin ปืนต่างๆนะครับผมผมขออนุญาตเปิดหมดเลยแล้วกัน เปิดหมดแล้วนะครับผมมา กดใช้หมดนะโอเคได้ใช้แล้วเคยใช้แล้วนี่เคยใช้แล้วเคยใช้แล้ว โอเคเคยใช้แล้วนะครับผม เคยใช้แล้ว เอส พี หก เคยใช้อย่างโอเคเคยใช้หมดแล้วนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยเปิดโปรโมชั่นพันมาแล้วนะครับผมมันก็เลย ไม่หายนะคนดู มาเดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ดูนะครับผมมา ใช้ดูก็จะตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวถอด skin เก่าก่อนนะ ถอด skin เก่าก่อนใน skin วะนี่ skin อัน skin โปรโมชั่นนี่นะครับผมโหแต่ผมมี skin เยอะอยู่นะ ก็คือไปขอแอดมินมาทั้งนั้นแหละ ไม่ได้เติมเองหรอก ขอมาให้รีวิวให้น้องๆดูนะครับผมมา ตอนนี้ผมก็ได้รหัส dev มาด้วยนะครับผม ขอขอแอดมิน add dev ให้หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงทดลองนะคนดูที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับผม เขาจะเปิดจริงพรุ่งนี้ตอนบ่ายสามนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคมามามาอันนี้ก็จะเป็นของโปรโมชั่นนี้ครับ อ่า โอ้โหคุณดูว่าเท่ป่ะคุณดูว่าเท่ป่ะเฟี้ยวจัดเลยนะคุณดูแป๊บนึงขออนุญาต cap ทำทำหน้าหน้าปกคลิปไว้สักครู่นี้ครับผม โอเค ได้หน้าปกคลิปแล้วป่ะ เดี๋ยวเลยก็จะดิสออกไปเล่นห้องอื่นไปเล่นห้องอื่นแบบวอร์มๆหน่อยแล้วกันนะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคุณดูพอดี พอดีแบบ ซี พี ยู ทำงานดังไปเกินอ่ะเพราะว่าผมเพิ่งลง Windows มาใหม่อ่ะ ยังไม่ได้แบบลงลงอะไรให้เต็มที่เลยนะคุณดู โอ้โหตอนที่ผมอัดก็เป็นเวลาตีสองครึ่งนะคุณดูตีสองครึ่งนะครับผมในช่วงเซิร์ฟ test beta นะคุณดูนี่นะครับผมสองทุ่มนะ สองทุ่มสามเอ้ยตีเอ้ยไม่ใช่สองทุ่มตีสองสามสิบสองเนี่ยครับผมขอโทษขอโทษจริงๆผมเบลอร์นะครับผมยังไม่ได้นอนเลยนะตีสองสามสิบสองนี่ครับ ไม่ใช่สองทุ่มนะคนดูขออภัยนะผมตีสองสามสิบสองนะศูนย์สองสามสองนี่ครับผม ก็เบลอร์อะมา จริงๆผมก็อยากจะเลือนนะไหนๆก็ได้แบบไหนๆก็อยู่ในช่วง beta แล้วแบบขอใช้ดงใช้ dev สักหน่อยก็ได้มั้งอะไรอย่างงี้ มาครับ อันดับแรกสแกนเรดาร์ก่อนโอ้โห ขอสแกนเรดาร์ก่อน ปึ๊บ สแกนเรดาร์แล้ว แต่ผมยศยศยศ dev มันทำอะไรได้มั้งวะ วิ่งได้ปะ กดตัว H ล่องหนใช่ปะ กดตัว H ล่องหนปะวะ ไม่รู้วะ แต่ก็คือดูดูตำแหน่งเอาไว้ดูตำแหน่งก่อนแล้วกัน ผมวิ่งไว เอ้ยกดตัวอะไรตัวสูงอะ <laughs> เฮ้ยผมมีมีมีคำสั่งโดดสูงอยู่ แป๊บหนึ่งนะคนดูขออนุญาตพูดช่วงนี้นึง โอเคพุ่งเรียบร้อยแล้วโอ้ย โดดสูงไม่ได้ครับโดดสูงไม่โดดสูงไม่ได้โอเคมา มาครับผมขออนุญาต สแกนเรดาร์ก่อน ผมว่าจะเล่น dev คลิปเดียวนะคนดูเพราะว่า ผมขอไอ้มินมาอันนี้ไง research โปรโมชั่นไง แต่ก็ไหนๆแล้วมียศ dev แล้วก่อนที่เอาออกขอขอ ขอเหลือเลยละกัน เอาไปตายหนึ่งศพเอาก้อนหนึ่งศพ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 โอเคเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดไง โอ้ยมันนี่ snipe กันหรอ โอ้นี่ snipe ไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่ง นี่ snipe ไม่อยากยุ่งว่ะเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่า ไม่นี่ snipe ไม่อยากยุ่งว่ะฮะ เออเอา อุ้มมันเล่น snipe ผมไม่อยากยุ่งว่ะคนดู แต่ลองเล่น snipe ไหมเล่น snipe สักตาหนึ่งจะเป็นไรไปใช่ไหมคนดู เลวัดสุดขอเล่น snipe สักตาหนึ่งจะเป็นไรไปไหมคนดู ยังดูอย่าถือสาผมเลยนะครับผม ขอเล่น snipe สักตาหนึ่งก่อนแล้วกัน อ่าเล่นเป็นอ่า เอ ดับเบิลยู แล้วกันนะครับ เอ ดับเบิลยู มันควรเล่นกับหัวตัวนี้ไว้คนดูหัวตัวอะไรวะนี่หัวตัวพวกนี้นะนี่นี่เอ๊ะ มันก็มีหัวตัวเดียวแล้วว่ะ อุ้ยโหยผมยังผมยังไม่ได้ อันนี้คือผมเปิดล่องหนอยู่นะคนดูผมเปิดล่องหนอยู่นะ โอ้โหขอขอขอยิงหน่อยแล้วกันนะขอยิงหน่อยอ่ะขอยิงหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยอมตายให้อ่ะ เขาบอกแล้วเท่าไหร่ไม่รู้นะห้าสิบบาทถึงน่าจะถึงไหม น้องขอขอ test ได้หน่อย test ได้หน่อยน้องน้องยืนนิ่งๆน้องยืนนิ่งๆน้องอืม <coughs> ยืนนิ่งๆดิ ยืนนิ่งๆดิ ยืนนิ่งๆดิยืนโอ้ย โอ้ยผมเปิดตัวแล้วเปิดเปิดตัวแล้ว เปิดตัวแล้ว คนดู เปิดตัวแล้วอุ้ยเอ้ามันอัดตัวตายเลยเหรอเอ้ยเอาดิเดี๋ยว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 ลองลองก่อนคนดูเอ้ย เอ ดับเบิลยู อัดตัวตายเลยเหรอ เดี๋ยวลองอัดตัวก่อนดิ เฮ้ยอัดตัวหน่อยดิ อ๋ออัดตัวไม่ตายอ๋ออ๋อมันแสดงว่ามันเจ็บโอ้แต่พวกนี้มันเล่น snipe อ่ะไม่อยากจะยุ่งว่ะเฮ้ยไม่ใช่ snipe FAMAS แต่ผมไม่อยากยิงมันว่ะ มัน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 อยู่ข้างบนอ่ะมันเดี๋ยวมันเสียเวลาเดินขึ้นไปข้างบนอ่ะเอาตัวที่อยู่ข้างล่างดีฝ่านะครับ เพราะตัวนี้มันเน้นไอ้พวกนี้มันเน้นนัวไง แต่บรรยากาศตีสองครึ่งก็เยอะอยู่นะ เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง ไอ้น้องไอ้น้องยืนนิ่งน้องน้องยืนนิ่งพี่ขอ test damage หน่อยน้อง เออพี่น้องยืนนิ่งหน่อย ยืนนิ่งหน่อย เออเอ้าไม่ตาย น้องพี่ขอ test damage หน่อยน้องเออ ลอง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 โผล่มาเออ เออ เออ test damage เฉยๆนะคุณดู แต่ แต่ skin ก็สวยนะ เราปรับภาพสูงได้ป่าวะไม่อยากดีฝ่าเดี๋ยวคอมสู้ไม่ไหว มันยืนเกะกะผมนะครับผมประมาณนี้นะผมก็ให้อัปเดตดูคร่าวๆนะครับผมไปเดี๋ยว เราจะย้ายไปห้องอื่นนะครับผมผมก็ไม่อยากจะทำอะไรมันมากนะ เดี๋ยวเอาไปแกล้งกัน <laughs> ก็ได้หน่อยเดี๋ยวขออุ้ยอุ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วได้ยศดีมาแล้วขอแกล้งหน่อยได้ไหมล่ะ ขอแกล้งหน่อยละกันขอแกล้งหน่อยละกันอุ้ยเอ้า ขอแกล้งหน่อยละกันแกล้งแบบแกล้งโผล่ตัวนะว่าถือ snipe ความจริงแล้วผมก็ไม่ไม่ฆ่ามันหรอก เพราะไอ้พวกนี้มันอยู่บนดาดฟ้าไง มันเสียเวลาขึ้นมา เฮ้ยแกล้งก่อนแกล้งก่อน <laughs> เดี๋ยวผมค่อยเปิดตัวเดี๋ยวผมค่อยเปิดตัว เออนี่เปิดตัวแป๊บ เปิดตัวแป๊บเอออุ้ย เฮ้ยผมเปิดตัวแล้ว ผมเปิดตัวแล้ว ผมเปิดตัวแล้ว <laughs> ผมเปิดตัวแล้วคุณดู มันหิวแล้วมันหิว snipe เหรอ หิว snipe วะเนี่ย <laughs> หิวสไนดิ ไอ้น้อง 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 ยิงขาตายป่าวะ ถ้ายิงขาตาย เอ้ยแต่แต่นะ แต่บางตัวทำไมผมยิงไม่เดียวตายวะ ประมาณนี้ประมาณนี้ผมไม่อยากทำอะไรเยอะนะ ก็ test ให้ดูเฉยๆนะ แต่แต่ผมยิงหัวหรือยิงตัวตายวะคนดู เหมือนไอตัวที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้ผมยิงตัวตายหมดเลยนะ ใช่ปะ ใช่ป่าวะ ทำไมผมรู้สึกผมยิงยิงตัวตายหมดเลยวะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอ test หน่อยดิ ไม่ยิงตัวตายหรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว test test ให้ดูสักตัวดิ ยิงตัวนะอ๋อยิงตัวตายอ๋อ ผมก็คิดว่าอ๋อ เอ ดับเบิลยู มันยิงตัวตายคนดู อ๋อก็ฝากไว้แล้วกันนะครับผมกับ เอ ดับเบิลยู นะ มันยิงตัวตายเลยนะครับผม ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราดิสกันเลยดีฝ่า แกล้งแกล้งแกล้งดึงสักตัวเนี้ย แกล้งดึงสักตัว <laughs> งง มันงงป่าวะ มันไม่น่างงนะครับผมปะประมาณนี้นะครับผมใครที่ผมยิงไปก็ขอกราบไปขอโทษในณที่นี้เลยนะครับผมก็เป็นแนวก็เล็กนะคนดู มันไม่ได้เสียหายอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมก็มา test มาเล่นๆให้ดูนะครับผมก่อนเปิดเซิร์ฟจริงนะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟนะเขาเรียกว่าไงเป็นช่วง test beta นะคนดู ไม่รู้ว่าของของจะกลับไปที่เดิมไหมนะ แต่เอ้แต่ห้องนี้คืออะไรวะ ห้องนี้คืออะไรห้องนี้คืออะไร มามามา ว่าแต่มีคนหารับของอยู่นะคุณดูนี่นี่หารับกล่องพร้อมยิงแต่ว่าไปแอดมินเขาโพสอะไรเปล่าวะ ประกาศสำคัญก่อนทดสอบระบบเกม จะเปิดให้ทดสอบตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปก็คือตอนนี้นะ แล้วจะเปิดจริงเวลาบ่ายสามอ๋อ ก็คือจะตอนนี้ก็คือเปิด test อยู่นะคนดู ไว้ให้แอดมินแก้ไขปรับปรุงหรืออัปเดตได้ทุกเมื่อหากพบข้อบกพร่องสามารถแจ้งแอดมิน ให้ทราบทันทีอ่าฮะ ผู้เล่นสามารถใช้ตัวเกมเดิมในการเข้าเล่นได้ไม่ก็คือถ้าใคร ใครที่เคยมีตัวเกมเดิมอยู่แล้วก็เข้าได้เลยใช่ป่ะไม่ต้องโหลดใหม่อ่ะ บัญชีก็ยังเป็นบัญชีเดิมรหัสผ่านแล้วก็รหัสผ่านเดิมอืมอืม นี่ครับผมลิงก์ดาวน์โหลดนะคนดูใครอยากเล่นนะ ลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์นี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ ไหนๆก็มาห้องนี้ละห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ย ห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ยแป๊บนึง กด dev ก่อนเออเปิด dev แล้วครับผมแล้วก็เปิดล่องหนต่อนะเปิดล่องหนต่อแล้วก็ยังขออนุญาต ขออนุญาตแบบ ไปหาชาวบ้านหน่อยเฮ้ย เฮ้ยทำไมไปหาชาวบ้านไม่ได้วะ ไปหาชาวบ้านไม่ได้อะ โอ้โหเราจะรู้ได้ไงว่ามันมันอยู่เมืองอะไรวะเนี่ยเอ้แต่ลองยิงบอสยิงบอสให้ดูไหมผมก็อยากจะรู้ว่ายิงบอสมาได้อะไรวะเออดูสงสัยวะ เอ้ย เราจะยิงบอสทำไมนี่เมื่อเราเสกบอสได้นี่เลยเคยเป็นแอดมินมาก่อนนี่นะครับผมคำสั่งเสกบอสเอาไม่ใช่นี่มันผีนี่ว่ะ แล้วบอสบอสมันเสกไงวะเนี่ยใช่ปะหรือว่าทับ บอส spawn ไม่ใช่ ทับ เฮ้ย ทับก็ทับก็ทับแบบนี้ไม่ใช่หรอเวลาเสก อ๋อไม่ใช่เหรอวะ นี่มันซอมบี้นี่ว่ะ แล้วจะไม่ดูว่าบอสก็ต้องไป ไปไปฟาร์มที่เมืองวะก็ดูไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าเมืองก่อนผมไม่รู้นะผมตั้งแต่ผมเล่นเซิร์ฟนี้มาผมยังไม่เคยมาฟาร์มบอสสักครั้งเลยนะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าฟาร์มบอสมันได้อะไรนะ กล่องพร้อมยิงก็แจก ตัวละครก็แจก skill เต็มก็ไม่ต้องมาฟาร์มอยากจะรู้มันฟาร์มเอาอะไรกันวะ อันนี้คือผมสงสัยไง ดึงผู้เล่นได้ป่าวะดึงผู้เล่นก็ไม่ได้ด้วยห้องนี้มันห้ามใช้ dev ป่ะ โอ้เดี๋ยวมันดึงผู้เล่นก็ไม่ได้ด้วย อืมอะไรวะ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ teleport ไปก่อน ไปครับวิ่งไวๆเลยวิ่งไวๆเลยโอเค เมืองนี้ก็น่าจะมีบอสนะครับ นี่ไงเมืองนี้นะครับ มีบอสแน่นอน เมืองน้ำเมืองน้ำเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเมืองน้ำจะอยู่ตรงกลาง อยู่ไม่ใช่อ๋อนี่ไงบอสอยู่ทางนี้จำได้จำได้ อยู่ทางนี้นะครับถ้าจำไม่ผิด คนดูก็จะหายสงสัยไปพร้อมลีแล้ววะ ลีก็สงสัยจริงนะเนี่ยยิงบอสมัน drop อะไรเหมือนกัน อย่าว่าแต่คนดูเลยลียังสงสัยเลยเว้ยว่าไอ้พวกนี้มันฟาร์มมันมาฟาร์มหาอะไรกันวะ ในเมื่อของทุกอย่างมันประเคนให้ทุกอย่างคนดูที่สมัครใหม่ไม่ต้องทำอะไรเลยมีกล่องพร้อมยิงมาให้เล่นแบบฟรีๆหรือว่ามัน drop skin วะไหนขอดูดิ นี่ไง นี่ไงบอสมัน drop อะไรวะบอส บอส drop อะไรอ่ะ บอส drop อะไร บอส drop อะไรเอ่ย อุ้ย อย่าตบดิ อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเปิดก่อนก่อน บอสตบแรงชิบหาย บอสไหนเดี๋ยวดูดิ drop ให้ชื่นใจดิเอง drop อะไร เอง drop อะไร drop อะไรวะ เขาเป็นกล่องพร้อมยิงใช่ไหมสำหรับใครที่ไม่มีกล่องพร้อมยิงแล้วอยากได้ใช่ปะแล้วมีของ craft ด้วยวะ ของ craft craft ไงวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ปืนอะไรอ่ะ แอล เอส รักแม่ อ๋อมันเป็นมันเป็นของเทศกาลรักแม่หรอเป็นอีเวนต์อ่ะคนดูเป็นอีเวนต์ของรักปืนอีเวนต์รักแม่หรอนั่นแสดงว่าเป็นของอะไรปะ ไม่ใช่ skin ปืนนะแต่มันเป็นปืนเลยอะปืน skin รักแม่เลยอะ เป็นอีเวนต์ love love mom เออรักแม่ ก็เท่ดิ ปะประมาณนี้ไหมคนดูหรือว่าดูเดี๋ยวดูดูก่อนว่ามีห้องไหนให้ให้ผมแบบลงไปเลื้อนอีกไหม ถ้าไม่มีก็ ไม่มีก็ซ่องไปกันนะครับคุณดู ไม่มีแล้วนะมีห้องหนึ่งหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับ วอซี WarmZ นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้ากับวอซี สยามซี <laughs>